สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราขอแนะนำตู้ล้างเครื่องมือของ Smart รุ่น PWT20 น้ำหนักเพียง 37 กิโลกรัม สายอ่อนโยกได้รอบทิศทาง ขนาด 700 คูณ 480 คูณ 200 มิลลิเมตร ที่ล้อมีเบรกป้องกันการลื่นไหล ฝาปิดบนสะดวกในการจัดเก็บ เป็นตู้ล้างเครื่องมืออเนกประสงค์ ราคาเพียง 5,190 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สอบถามข้อมูลโทร 096-935-9907 สนใจสั่งซื้อ ลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ลงไว้ที่คอมเมนต์ หรือส่งมาที่ inbox ก็ได้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณครับ สวัสดีครับ